ปัญหาของคนสูงสูงที่ทักเข้ามาถามแอดมินมากเป็นอันดับหนึ่งก็คือ
พี่คะผมสูงร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบใส่ได้ไหมครับ เคยซื้ออันอื่นมาแล้วขายังเต๋ออ่ะ
คนเรานะครับมีสรีระที่ต่างกัน บางคนสูงส่วนบน บางคนสูงส่วนล่าง ส่วนตัวผมเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ รอบเอวสามสิบสี่ ผมเนี่ยเป็นคนสูงส่วนบน ส่วนล่างเนี่ยจะสั้น ผมใส่กางเกงยาวสิบเนี่ยคือพอดีเลย วิธีที่ลูกค้าจะได้กางเกงแบบใส่พอดีตัวเนี่ยขาไม่เต๋อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลูกค้าก็หยิบกางเกงที่ลูกค้ามีเนี่ยแบบความยาวที่ลูกค้าต้องการนะครับมาวัดตั้งแต่ขอบเอวจนถึงปลายขาแบบนี้อ่าอย่างตัวนี้นะครับ ยาว สี่สิบ นิ้วนะครับ ลูกค้าก็สามารถแจ้งให้มีได้เลยว่าอยากได้ความยาวเท่านี้ แต่ถ้ากางเกงที่ลูกค้ามีเนี่ยใส่แล้วเต๋อทุกตัวเลย ไม่พอดีไม่เท่นะครับ ลูกค้าสามารถวัดเองได้ โดยนะครับวัดจากส่วนที่แคบสุดของเอวนี่นะครับ โดยวัดจากด้านข้างลงไป โดยไม่วัดข้างหน้าเนี่ยห้ามวัดนะครับ เพราะว่าอาจจะติดพุงติดเบ้าทำให้ความยาวคลาดเคลื่อนได้นี่นะครับ วัดจากขอบเอวจนถึงปลายขาเลยนะครับลองดูตารางไซส์นี้เลยป้างไม่ว่าจะเป็นความยาวเอว สัดส่วนต่างๆ แต่ถ้าลูกค้ายังไม่พอใจตามตารางไซส์นี้ ลูกค้าเขาสามารถแจ้งแอดมินได้ ว่าต้องการเพิ่มความยาวกี่เซน กี่เมตร กี่กิโลเมตร กี่หมื่นกี่ไมล์ลูกค้าก็สามารถแจ้งได้ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะเราผลิตจากโรงงานของเราเอง ตัดเองนักเลงพอ อยากได้กางเกงทำงานต้องใส่ Workwear นะจ๊ะ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะฝน